หน้าคุณอะ
Find you.
เฮ้ยมันชาร์จว่ะ ไม่ไม่ใช่
Reloading.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในรูในรู
นี่เป็นไง หลังมาหลังมาอีกแล้ว
Enemy B. Like I never left.
One enemy remaining.
เย้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
Spike down B.
Hello where are you?
Right here.
<laughs> เจ้า
Attackers win.
มาแล้วกู
ชนะแล้ว
ไปนอนได้แล้ว เริ่มเจ็บคอแล้ว
เฮ้ยกำลังยิงได้เลยนอนเฉย
เอ้า
<laughs>
เย้ มาแล้วเจอกัน
มาอีกตาหนึ่ง
โอ้โหพอ
อีกตาหนึ่ง
พอ สิบสองตัวเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ยคิวเนี้ย
<laughs> โอเคโอเค
เจอกันครับ
เจอกันครับ
โอ้โห เฮียช็อก นี่เขาพร้อม แต่ไปแล้วพอเลิก เลิกเล่นได้แล้วอย่างไม่มี อย่างไปหมดแล้วเจอกันครับคนดูเจอกันครับบ๊ายบายครับ อะไรครับเนี่ย เชิญผิดปะเนี่ย เฮ้ย
เอาเดี๋ยวนี้
แต่ถามว่าชวนผิดปะเนี่ย
<laughs>
กูโดนว่ะกูจะไปแล้วอ่ะ ไปแล้วคนดูไปแล้วบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับผม เออ